แฮร์สไตล์byปูเป้สวัสดีค่ะ วันนี้พามาทำเคสเติมเฉพาะโคนนะคะ โคนดำยาวออกมาประมาณ 3-4 นิ้วแล้วค่ะ ลูกค้านะคะ ไม่อยากได้โทนสีใหม่นะคะ อยากเติมแค่โคน กรณีที่เราจะเติมแค่โคนต้องทำความเข้าใจก่อนว่า เราจะต้องไม่อยากได้โทนสีที่เปลี่ยนนะคะ ยังคงความต้องการกับเฉดสีตรงปลายผม ลูกค้าต้องการถนอมผมเห็นไหมคะ ปลายข้างล่างสุดเคยมีเชื้อยืดเนาะ วันนี้เป้ก็เลยต้องมาทำการเติมโคนให้สี balance กันมากที่สุดด้วยสูตรนี้นะคะ ก่อนจะทำงานเราต้องวิเคราะห์พื้นผมลูกค้าว่าอยู่ในระดับความสว่างประมาณไหน แล้วเลือกโทนสีให้เหมาะสม การเติมโคนนะคะจะต้องเลือกเฉดสีที่เป๊ะมากๆเลยนะคะ ถึงจะทำให้สีออกมา smooth และไม่ด่าง แต่ว่าในเคสนี้คือเป็นลูกค้าประจำของเป้ เพราะฉะนั้นการทำงานก็จะไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมาย เราเป็นคนเติมสีให้ลูกค้าอยู่เป็นประจำ เพราะฉะนั้นการทำงานก็จะง่ายตามไปด้วยนะคะ เราต้องมีการวางแผนขั้นตอนการทำงาน ตอนนี้ที่เป้ใส่นะคะ เป้จะยังเว้นโคนจากหนังศีรษะออกมาเนี่ยประมาณ 2 เซนนะคะทุกคน เป้จะค่อยๆเกลี่ยนะคะ สีที่ผสมไปเมื่อกี้นะคะ เราต้องทำงานอย่างช้าๆเลยอันนี้นะคะ ก็คือเราก็ต้องแบ่งชั้นที่ไม่หนานะคะ ย้ำเลยว่าต้องแบ่งชั้นที่ไม่หนา เพราะถ้าหนาเกินไปยังไงก็ออกมาด่างนะคะทุกคน ต้องแบ่งชั้นไม่หนากรณีเติมโคนสีแฟชั่นโทนสว่างประมาณนี้นะคะ ค่อนข้างละเอียดนะคะ ยังคงเว้นโคนไว้อย่างเงี้ยทั้งหัวเลยนะคะทุกคน แล้วเราก็จะค่อยๆเกลี่ยมาอย่างช้าๆ มาจนถึงรอยต่ออันเดิม เคสนี้ลูกค้าไม่เคยฟอกนะคะ เป็นการเติมสีแฟชั่นโทนสว่างประมาณนี้อยู่ตลอด แล้วปลายผมลูกค้าก็คือ มีเชื้อยืดนะคะ ลูกค้าจะยืดสลับกับทำสีเติมสีอยู่อย่างนี้เป็นประจำนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่อยากจะซ้ำปลายผมไม่อยากจะเปลี่ยนเฉดสีโทนสีบ่อยๆนะคะ อยากถนอมไว้เพื่อที่จะไม่ลำบากไม่เสียหายในเวลาที่เรายืดขั้นรอบต่อไปนะคะ เวลาที่เป้เกลี่ยนะคะ สีเป้จะใช้มือนิ้วนะคะ เข้าไปเหมือนไปลองนะคะ ไปลองไว้ด้านล่างนิดนึงเพื่อ control ไม่ให้สีเนี่ยเกาะเป็นก้อนๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมสะกิดตรงร่องกลางด้วย อันนั้นสำคัญเลยนะ เวลาที่เราแบ่งเห็นไหมคะ พอเราแบ่งปุ๊บแบ่งซ้ายแบ่งขวา แล้วพอเราเติมสีอย่างนี้เสร็จหมดแล้ว ตรงร่องกลางที่เราแบ่งเป็นรอยแบ่งเมื่อกี้นะคะ ก็ใช้หวีเนี่ยแปรงหวีที่เราทำสีนะคะ แปรงเนี่ยนะคะ เกลี่ยเกลี่ยร่องกลางช่วงรอยต่อแล้วก็สะกิดสะกิดนะคะ ทำแบบนี้หมดเลยให้ละเอียดเห็นไหมคะ จะได้อยู่ประมาณนี้ แล้วเราก็จะพักผมไว้ประมาณ 15-20 นาที คราวนี้เราจะมาผสมสีเพื่อเติมตรงโคนที่เราเว้นไว้เมื่อกี้นะคะ อัตราส่วนจะเปลี่ยนไปแล้วใช้สีเหมือนเดิม แต่อัตราส่วนของสี S08 สีหม่นนะคะ จะเยอะขึ้น เพราะอะไร เพราะว่าตรงโคนเนี่ยเป็นบริเวณที่รับสีได้ง่ายสว่างได้ไวติดง่ายนะคะ เราจะไม่ได้ใช้ตัว P42 สีสว่างเยอะเท่าตอนแรกแล้วนะคะ ก็คือเราต้องผสมใหม่นะทุกคน จะไม่ใช้ถ้วยเดิมแล้ว เพราะว่าถ้าใช้ถ้วยเดิมสูตรเดิม มันก็จะทำให้ตรงโคนที่ชิดหนังศีรษะนะคะ โอเวอร์นะคะ เด่นเวอร์เวอร์ออกมากลายเป็นหัวสีส้มๆทองๆอยู่ตรงเฉพาะโคนตรงกลาง แต่ว่าตอนที่เราลง รอยต่อเมื่อกี้เห็นไหมคะ สีเขาก็จะมีการไหลไปชิดโคนผมบ้างแล้วนะคะ แต่ยังไงก็ต้องเก็บงานให้ละเอียด เพราะว่าบางทีพอเวลาตรงสีที่เราเติมไปตอนแรกไหลไปโดนหนังศีรษะ มันก็จะแอบติดส้มเยอะ ติดสว่างเยอะนะคะ เราก็ต้องมาเก็บงานทุกชั้นทุกช่อเลยนะคะ เพื่อความ smooth นะคะ ตรงโคนชิดโคนมากที่สุดเนี่ยก็จะแอบหม่นกว่าตรง ปลายนิดนึง แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเวลาที่ลูกค้าไปสระผมเรื่อยๆ สีจะค่อยๆเฟดยกระดับมา แล้วก็จะ smooth เท่ากันหมดทั้งหัวนะคะ หลังจากที่เราเติมโคนหมดแล้วทีนี้ก่อนที่เราจะห่อพักผมให้ลูกค้า เราก็ต้องมาทำการหวีเพื่อ blend สีนะคะ เพื่อให้เขา smooth เชื่อมต่อกับปลายผมนะคะ จะได้ไม่กองกันเนาะ เห็นไหมคะ นี่แบ่งเป็นชั้นๆแบบนี้ แล้วเป้ก็จะใช้หวีแปรงนะคะ ค่อยๆเกลี่ย ไม่ต้องไปรูดสีออกมาเยอะ แค่ หวีแผ่วๆนะคะ แผ่วๆให้เขาไล่ลงมาเชื่อมต่อกันเนาะ หลังจากนั้นนะคะ เราถึงจะมาห่อแรปใสแล้ว เป้จะอบไอน้ำให้ลูกค้า 15 นาทีนะคะ แล้วค่อยพาลูกค้าไปล้างผมทำทรีทเมนต์ให้เรียบร้อยค่ะ ลูกค้าตัดผมด้วยนะคะ วันนี้ตัดบ๊อบสั้นนะคะ เก็บทรงนะคะ ผมตัดบ๊อบตลอดค่ะ แต่ว่าพอยาวเลยบ่ามาแล้วก็ตัดเก็บทรงน่ารักฟรุ้งฟริ้งเลยนะคะ เป็นไงบ้างทุกคน เติมเฉพาะโคนสามารถทำได้นะ แล้วก็เลือกสีให้เหมาะสมกับปลายวิเคราะห์ให้ดีๆ ถ้าไม่วิเคราะห์ให้ดีๆ จะไม่ได้ smooth แบบนี้ค่ะ ยิ่งถ้าเป็นลูกค้าประจำกันก็จะทำงานง่ายเนาะ แต่ถ้าเป็นลูกค้าที่มาเจอกันครั้งแรกอาจจะทำงานลำบากความ smooth อาจจะน้อยกว่านี้นะคะ ไม่เท่านี้เนาะ นี่เลยเห็นไหมคะ ถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนโทนสีใหม่ทั้งหัวจะไม่สามารถเติมโคนแบบนี้ได้นะคะ ตรงโคนก็จะหม่นกว่าเล็กน้อยแต่ไม่เป็นไรนะคะ สระแล้วยังไงก็จะเฟดกลับมาเท่ากันแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้เป้ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปเป้จนจบ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ทำคลิปออกมาอีกนะคะทุกคน สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ